เธอ
เอ้า
แถวบ้านเธอเราว่าแบบสักไม่ค่อยสวยเธอต้องมาสักที่กำแพงเว้ย
อ๋อเหรอไปไงก่อน
ส่งโลไปให้เดี๋ยวเธอก็ขี่มานั่งรถมาเลย
มาของแบบไป ของเขียนใหญ่อะค่ะ ต้องสัก ห้าหกห้าเก้า
เอาตรงๆ56อย่าครับเลยครับ <coughs> จริง
จำบนว่าซื้อนะ
เฮ้ยไม่ได้ล่อไม่ได้ล่อซื้อไม่ได้ล่อซื้อจะรอดจริงๆเอ้ยไม่ใช่
ตัวบนอยู่กำแพงเพชรหรือ
ครับ
สีแก้วนี่ไม่เอานะคะ
เธออย่าพูดไปเธออย่าพูดไปเธอเจอจริงๆระวังจุกนะเธอ
คนบ้านเดียวออกบอกว่า
เธอเจอไปจริงๆเธอจุกนะเธอ
แต่ว่าแบบสะกิดทั้งคืนแม่งแบบนอนเฉยๆอ่ะ
เธอต้อง
แม่งแบบหมดอารมณ์
คนอย่างเธอต้องเจออย่างเราอะเธอเราบอกเลยอืม
อยู่กำ
เธอเอาตรงๆแล้วเราอยากเจอเธอมากเลยตอนนี้
ทำไม
ฮะอยากเจอเธอมากเลย จะล่อให้เสียคนให้เลยครูอะ
ระวังติด
เธอก็ระวังติดเหมือนกันแหละ
เอ๊ะปากดี
ดูเอวหน่อยไหมดูเอวหน่อยไหมดูเอวหน่อยไหม
คนที่แล้วนี่ก็7 ปีแม่งทนไปมาได้ไง7 ปีเนี่ยมาหาเรื่องเขาว่าพี่
7 ปีเป็นไงบ้าง 7 ปีเป็นไงบ้างเด็ดปะเด็ดปะ
จะ
ชวนเราจะพาเธอไปกินตีน้อยกินตีน้อยเสร็จแล้วเราจะพาเธอไป
อีกประมาณสัก3 อาทิตย์อะน่าจะประมาณกลางเดือนปะเออประมาณกลางเดือน
ไป ไปตีน้อยเสร็จแล้วก็ไปแน่นอนเราอะ
ได้เลยนะ
ไปตีน้อยเสร็จแล้วก็ไปเย็ดแน่นอน เดี๋ยว ตอนนี้
นี่ก็จะให้นั่งกอดเขานั่ง พิงกำแพงอะว่าตีลังกาโชว์เลย
เอ้ยเธอจัดไปจัดไปจัดไปสักนิดนึง เธอลองอย่างนี้ดิแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดิอย่างงี้ ติด
ไม่ได้เลยนะคะ
โยกโยกซ้ายโยกซ้ายโยกซ้ายโยกขวามันติดติดขัดขัดว่ะเธอต้องแบบหน้าหลังหน้าหลังว่ะ
ใจ
เออเออเออ
ทำอะไรได้
ชอบชอบชอบถูกใจอ่ะเอ้ยเธอก้มอีกถ้าจะคุยกับเราต้องก้มอีกเยอะๆนะเว้ยมีมาอะไรเออเออ ไม่ชอบอ่ะชอบอ่ะ
โอ้
เธอขอจุ๊บสักทีได้ไหม ขอจุ๊บเธอสักทีได้ไหมถ้าเราไปเจอ
เออมาดิ มา
ตรงไหนดีอะถ้าเกิดเราขอจุ๊บเธอเธอจะให้เราจุ๊บตรงไหน
ต้องมีกลุ่มไลน์นะกลุ่มไลน์ทำไมก็ กลุ่มไลน์ทำไมก่อน
กลุ่มไลน์อะไรเราจะไปเปิด OnlyFans กันแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หยอกละเล่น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 
เอา
Nice.
งานบ้านเธอไม่ค่อยถนัดเธอถนัดชอบทำงานข้างนอกเลย
ใช่
ไม่ค่อยเข้าครัวเลยเหรอเข้าครัวบ้างไหม
เข้าครัวเข้าครัว
ซอยเก่งไหม
ก็พอได้
อ๋อพอได้ผมแค่พอได้เองเหรอเนี่ย
ที่สอนด้วย
ระดับ ระดับ1 ถึง 10อะซอยประมาณเนี้ย
กลางกลางกลาง
กลางกลางๆเราจะบอกว่าเราประมาณ10 11เลยอะเพราะว่าเราซอยเก่งเกิน
ซอยหัวหอมอ่ะเออ
อะไรนะอะไรนะ
ซอยหัวหอมมีซอยเนื้อสดเอาดี
ซอยเธอซอยเธอซอยเธอ แน่ เธอลอง
เนี่ยมันแดงจริงๆนะดูดิมันแดงจริงๆนะ
ไหนไหนไหน ไหน โอ้โหเหี้ยไม่เห็นไม่เห็นเขาขยับไหมไหนขยับไหมไหนไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็น โอ้โหเออเออเออแดงจริงแดงจริงว่ะแดงจริงโอ้ แม่งโอ้โหเป็นรอยเลยอื้อหือ แดงจริงว่ะ เดี๋ยวเราเอาคารามายไปทาให้
เออใช้หน่อยดิเว้ยทำงานแบบว่าแบบดังหมดเลยอะ
เดี๋ยวเราไปนวดให้เธอเดี๋ยวเราไปนวดให้ แบบสายอันนี้เธอห้อยแล้วสายนี้เธอห้อยแล้ว
โอ้ก็โอ้ไปเลย
อื้อหือ เชียเอ้ยเชียเอ้ย
ถ้ามันห้อยเราก็ถอดไปเลย
เป็นกูนะกูไปอยู่นี่กูจะล่อสองข้างเลยกูบับเขาให้กูอะ ไม่ทำเออยัดเข้าไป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 
เออ
ใช้ได้ใช้ได้โอ้โห
เนี่ย ผู้หญิงเนี่ยมันดัดแปลงอย่างนี้ได้เว้ยเออแบบ ที่เอา ผ้าดับ เราก้มหัวคืออะไรวะ
โอ้โหพลาดพะ แบบพลาดไปแล้วก็ก้มหัวลงมาเออเออเอียงเอียงมาฝั่งนี้เอียงฝั่งนี้ฝั่งนี้ เออก้มก้มก้ม
ทำไม
ใช้ได้
เนี่ยพวกแกก็อย่างเงี้ยนะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ถือว่าเป็นงานอยู่อะเนี่ยถือว่าเป็นงานอยู่อะเนี่ย
เป็นทุกอย่างบางวันกูก็บ้าบางวันกูก็ขายของ
อ๋อ
เออ ห้องนี้ก็แบบนี้แหละจริง
เป็นงานดี
ใครที่อยู่ในห้องใครที่มาเนี่ยจะรู้ว่ากูบ้า
เป็นงานดีเป็นงานดีไม่ต้องสอนเยอะ
ไม่เป็น อะไรอะอยากเป็นอื่นจะได้ขึ้น
ใครเอามุกกูไปเล่นวะกูจะเล่นอยู่กูเล่นไปแล้วแต่เขาไม่คุยกับกูเมื่อกี้
สอง
ใครเล่นมุก
ฟังก่อนฟังก่อน
ใครอยากเป็นผื่นนะเธอใครอยากเป็นผื่นนะ
นี่ไงนี่ไงอะไรอ่ะ บนนั่นแหละ
อันนั้นเขาแค่อยากเป็นผื่นนี่ต้องกูเลยอยากเป็นเสื้อในจะได้ใกล้นมเธอ
ไม่ได้ใส่ดิ
อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์พลาดเลยกูเอาเปลี่ยนก็ได้กูไปเป็นกางเกง เออเปลี่ยนก็ได้ เอาดิ
โอ้ย
สุด
แต่ละคน
สุดกว่าสุดกว่าจริงอาจจะเป็นผื่นก็เป็นผื่นเถอะได้ขึ้นแค่แขน
โอ้ยเนี่ยสลาวุธ เหงาหรืออะไรคะ
อะไรติดคอเธอ เออ เดี๋ยวมันก็ได้ติดจริงๆกูว่าอีกไม่นานเลย <laughs> เดี๋ยวว่าจะติดแค่คอเลยติดตามร่องร่องร่อง
ตามจริงหน้ากูไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกจริงๆหน้าเตี้ยแบบนี้
หน้าเออหน้าเธอแบบหน้ายอมากเลยเนี่ย คนอีสานแอลบ่ค่อยดีคนอีสานอ่ะ
แอลบอดี แอลบอดีสีบอได้เห็นตรงไหน
แม่มึงมาทางผีมาทางผีมาทางผี
จริงบ่เป็น
บอเสือ
สีให้เห็นได้
กูบอเสือกูบอเสือ กูบอเสือเด้อกูบอเสือเด้อเด้อ บอเสือแล้วหนึ่ง
สีบ่เป็น สีบ่เป็น
บอแมนแล้วกะที่หนึ่งแล้ว รุนเพียกะที่หนึ่งแล้ว ดูทรงแล้วอ่ะกะที่
คนอีสานทำไงทุกคนป้าคนอีสานทำไงทุกคนไปเขาเบิ่งไงเขาเบิ่งไงเขาเบิ่งทำไง
บอกไผบอกไผบอกไผ
นี่แม่เขาเจ้าว่าคนอีสานทำไงทุกคนพนันแต่ใส่เขาเบิ่งทำไง
แม่ แมนครับอืม ส้มผี ส้มผี
ป้ากี่ทีพนันลูกสามแล้วก็ เนี่ยอย่างลูกสาม